อืมโดนไฟตกอย่าง <laughs> แล้วโดนพี่มามิง
เออหลายคนโดนพี่มามิงตก
ชอบอ่ะเขามีความลุคเหมือนพี่ผักอ่ะ
ใช่เขาคล้ายๆกันเขาน่ารักอ่ะ พูดแล้วเขาแบบว่าท้ายมา
อืม
fangirl มากรู้สึกไม่ได้เจอ ซี จี เอ็ม นั้นมาอ๋อแต่เดี๋ยวกีฬาสีก็คงได้เจอกันแล้ว
เจอกันละลานตาเลยแบบโอ้โหสามรุ่นรวมกันแล้วก็ซีเจมอีก
ใช่ แบบ ก็คือทุกคนจะต้องมัดผมคืนนะคะแฟนคลับจะได้ดูชื่อที่หลังได้
เอ
<laughs> เดี๋ยวลงสนามแล้วหากันไม่เจอ
อ เออจริง
เรายังหากันไม่เจอ
โหแล้วแบบ โห พูดไม่ได้
ต้องอุบไปก่อน
โอ้โหตายตายทุกคนแยกไม่ออกแน่เลยอ่ะ
ใช่ตาลาย
ใครมาดูนี่แบบอืม
แล้วพวกเราอะเวลาหันหลังอะเหมือนกันทุกคนเลยนะวันนั้นนะเคยแบบเดินดูแล้วหันหลังแล้วก็ลองดูว่าแบบนี่ใครถ่ายไม่ถูก
เป็นแฝดกัน <laughs>
นี่แล้วที่เสื้อเรามีชื่อติดอยู่ที่หลังนะฮะ
ใช่แต่ก็แบบเนาะ เราจัดที่ไหนวะ
ยังไม่รู้เลยเพราะว่าโควิด อย่างไหมแน่นอน
จริง
แต่ขนาดปีที่แล้วอะเรายังแข่งกันเอาเป็นเอาตายอะรู้สึกว่าปีนี้ยิ่งคนเยอะยิ่งแบบว่า
เออ เอาตายสุดชีวิต แต่ว่าเขาก็ต้องเพิ่มเกมปะไม่งั้นแบบคนเล่นได้ไม่หมด
เออน่าจะ สรุปเดี๋ยวมีแข่งแบบลีดอย่างเงี้ย
โอ้ย
ถือคู่
บ้าบอ
ตอนนี้จะแม่ต้องมานั่งฉีกคู่เองอะฉีกไอเนี่ย
แข่งเชียร์ ใช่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  ไอเชือกฟาง
เออเชือกฟางอะ
เขาก็ฉีกบ่อย
แล้วก็แม่แม่ก็ต้องมานั่งช่วยกันฉีกด้วยของเขาอะ
ใช้แรงงานซะหน่อย